นี่ครับตอนนี้ก็อยู่ที่ขบวนพาเหรดหัวไทรเกมนะครับ อันนี้ก็เป็น ขบวนกีฬาพื้นบ้านสืบสานวัฒนธรรมนะครับ นี่จากอบตไหนครับ ทรายขาวนะครับ นี่ครับสวยงาม นี่ครับจากอบต.ทรายขาวนะครับ จากทรายขาวไหมครับนี่ทรายขาวนะครับสวยงาม จากโรงเรียนอะไรทรายขาววิทยา โอเคครับ ทรายขาวหมดโอเคทรายขาว โอเคครับ อันนี้ก็ตำบลบ้านรามนะครับ แต่ว่าน้องๆนี่อยู่โรงเรียนทรายขาวใช่ไหมโอเคมาเดินใน ป้ายตำบลบ้านรามนะครับ โอเค นี่ครับสวยงาม นี่ครับเก็บบรรยากาศนะครับนี่ครับ นี่ครับสวยงามทุกคนครับ นี่ครับ นี่ก็ทรายขาววิทยานะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับก็มากันเยอะครับวันนี้ นี่ครับไปดูบรรยากาศเรื่อยๆครับ ขยะรีไซเคิลสวยงามมากนี่ครับ นี่ครับ